สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ก็เป็นวันที่ดีของวันหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชุมชนคุ้งข้าวหลามนะครับ ซึ่ง คุณพี่นะครับได้ร้องขอแพมเพิร์สในชมรมนะครับ มอบให้กับคุณแม่นะครับ ซึ่ง มีการติดเตียงนะครับ เส้นเลือดในสมองตีบนะครับ มีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ เดี๋ยวขอถามความรู้สึกของคุณพี่เนี่ยรู้สึกไงครับที่วันนี้ชมรมเรามอบให้ครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งร้องเรียนไปแล้วก็คือได้เลยได้ไวมาก
ครับ อ่ะ
ครับก็รู้สึกยินดีครับที่ได้มาทำแบบนี้นะครับ ก็ขอให้คุณ แม่หายไวๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ครับ ก็เช่นเคยนะครับ FC ลูกเพจท่านใดนะครับ ที่มีจิตใจที่จะร่วมทำบุญกับพวกผม พวกผมพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะครับ ไม่ว่าเป็นแพมเพิร์สวีลแชร์ เตียง อุปกรณ์การแพทย์ที่เกี่ยวกับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ พวกผมยินดีรับทุกช่องทางครับ ติดต่อเพจพวกผมได้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับสำหรับวันนี้พวกผมขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ